แก้ววัดดานพระอินทร์รุ่นหนึ่ง
อืม
นี่คือยันนะโมนะโมแปลว่านอบน้อม
ครับ
คือธาตุพ่อกับธาตุแม่
อือฮึ
เนี่ยยันอันเนี้ยเนี่ยนะครับคืออยู่ที่หัวใจปู่ที่สีชมพู
อืม
อืม
ที่หัวใจสีชมพูเนี่ยยันนะโมของพระอาจารย์คง
อืมอ
ครับ
เป็นพืญานาคคู่
ม
อืม
แล้วคล้องก็เป็นนาคคู่เห็นไหมครับ
ครับ
นะครับ
นะโม
นะโมคือธาตุพ่อธาตุแม่นะโมแปลว่านอบน้อม
ครับ
อืม
เราต้องนอบน้อมต่อต่อพระ
ครับครับ
รัตนตรัยนะครับ คราวนี้ธาตุขี่ไก่คือขี่พญาครุฑนะครับ
อืม
ในทางจีนก็คือขี่หงส์
อืมอืม
องค์ที่หนึ่งองค์ที่สองขี่พญานาค
ครับ
อ่าอ่าครับ
นะครับนะโมแล้วก็พุทธพุทธคือพระพุทธเจ้ากัสสปะ
อืม
อืม
โกนาคมโนกัสสปะกุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปกัสสปะนี่ขี่เต่า
อืมอ่า
อืม
ขี่เต่าเป็นธาตุไฟ
ครับ
ครับ
นะเป็นธาตุไฟ
อืม
นะครับธาตุไฟก็คือจะเป็นพวกฤาษีเยอะๆยุคนั้นนะ
อืม
เออ
ครับ
ครับครับ
แล้วก็มาเป็นยุคเยอะๆจะใช้ไฟนะครับธรรมะของท่านก็จะเกี่ยวกับความร้อนเกี่ยวกับไฟ
อา ครับ อืม
ส่วนองค์นี้องค์ที่สี่
อืม
โกนอาโกนาคมโนกัสสะอันนี้คือโคตโม
ครับ
อ่า
อืม
โกนาคมโนครับ
พระเจ้าองค์ปัจจุบันอ่า กุกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโมองค์ปัจจุบันองค์ที่สี่
อืมครับ อา
อันนี้เกี่ยวกับธาตุลม
ครับ
ธาตุลมนะครับดินน้ำไฟลมองค์นี้เป็นลมธรรมะของพระพุทธองค์จะเกี่ยวกับลม
อืม
อืม
ก็คือการเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
ถูกไหม
ครับ
หลักไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เที่ยงไม่แท้ไม่ทน
ครับ
อื
อะฮะ
ถูกไหมครับเป็นหลัก
ครับ
มครับครับครับ
ทุกอย่างจะต้องเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
ครับ
ถูกไหมครับนี่คือเกี่ยวกับธาตุลมแล้วท่านเอามาแค่ใบไม้เดียวก็คือเกี่ยวกับธาตุลมสอนเกี่ยวกับลม
ครับ อืม
อืม
แต่องค์ที่สามเนี่ยขี่เต่าเต่างอยเนี่ยเกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับเล่นฤทธิ์ฤทธิ์เยอะ
อ้าว อ้าว
อืม
พวกนั้นจะฤทธิ์เยอะนะครับแต่ยังไม่บรรลุอรหันต์ก็มาเกิดยุคนี้ก็เยอะที่เล่นฤทธิ์กันไปเล่นฤทธิ์กันมาทำคุณทรงคุณใสใส่นี่แหละ
อ่
ครับ
อันนี้คือธาตุลมนะครับ
า
ครับ
ธาตุสุดท้ายนะโมพุทธายะยะก็คือพระศรีอริยะเมตไตร
ครับ
ขี่อะไรนะ
อ๋อ
ขี่สิงห์อะ
ขี่สิงห์หรือเสือ
ครับ ครับ ใช่
เนี่ยผมใส่เนี่ยสิงห์หรือเสือนั่นแหละขี่เสือหรือ
ครับ
อืม
ขี่สิงห์
ครับ
อ้าว
นั่นคือธาตุอะไรรู้ไหม นะโมพุทธายะดินน้ำ ไฟลมอันนี้คือจิตวิญญาณ
อืม
สี่ธาตุนี้ประกอบเป็นร่างกายเราเขาเรียกรูปธรรม
อืม
อ่า
รูปธรรมคือเราจับต้องได้
ครับ
ดินก่อนที่เราจะเกิดเนี่ยมันจะดินก่อน
ครับ
ดินก็คือเนื้อหนังกระดูกเรา
ครับ
นะครับน้ำก็คือเลือดเราเ
ครับ
ครับ
ป็นธาตุพ่อธาตุแม่เสร็จปุ๊บมันจะบรรจุกันก็เกิดเป็นความร้อนก็คือความร้อนในร่างกายก็คือธาตุองค์ที่สาม
ครับ
ครับ
ที่ว่านะมะพะทะอะไร
ครับ
ก็คือนะโมพุทธานะครับ
อืม
นะคะพาทะที่เขาท่องกัน
ทากัดอ่านะมะพะทะใช่ดินธาตุทั้งสี่
อืม
ธาตุทั้งสี่
นะครับธาตุทั้งสี่มันจะเป็นรูปธรรมเป็นประกอบขึ้นเป็นตัวเรานะครับ
อืม ครับ
ตอนเราเกิดมันจะเกิดธาตุดินก่อน
ครับ
แล้วก็เกิดธาตุน้ำพ่อเกิดพ่อก่อนแล้วก็เกิดแม่องค์ที่หนึ่งองค์ที่สองแล้วก็มาเป็นลูกเนี่ยเป็นไฟเป็นความร้อนพอเป็นความร้อนเสร็จก็คือลมแล้วครับเนี่ยลมหายใจ จะมีลมถูกไหมมีดินมีน้ำมีไฟแล้วมีลม ตอนเราเกิดนะครับมันจะเรียงธาตุอย่างนี้เขาเรียกหลักการเรียงธาตุ
ครับ
ครับ
พอลมเสร็จปุ๊บ ไอ้ธาตุสุดท้ายเนี่ยธาตุที่ห้า
มอบให้เลยหนึ่งเล่ม
อือหือ
นะครับ ธาตุที่ห้าธาตุสุดท้ายเนี่ยธาตุที่ห้าคืออะไรครับ ธาตุที่ห้าคือจิตวิญญาณ คือวิญญาณธาตุ
อ่า
ตัวเรามีวิญญาณถูกไหมครับ
ครับผม
อ่า
มันจะเรียงนะพอมีดินปุ๊บปฏิสนธิจิตเขาเรียกปฏิสนธิจิตดินน้ำไฟลมพอลมเสร็จปุ๊บเนี่ยพอครบธาตุทั้งสี่ปั๊บ คราวนี้วิญญาณธาตุมาแล้วเป็นนามธรรม
ครับ
มาเข้าปุ๊บประกอบเป็นประกอบเป็นตัวคน
อืมฮึ
ครับ
สิ่งมีชีวิต นะครับที่ไม่บาป
ครับ
ถ้าเราถ้าถ้ามันมีห้าธาตุแล้วเราไปฆ่าไปเอาชีวิตเขาไปเอาชีวิตมดไปเอาชีวิตอะไรเพราะมันมีธาตุทั้งห้ามดมันก็มีวิญญาณถูกไหมบาป
อืม
นะครับ
อืม
แล้วต้นไม้มีสิ่งมีชีวิตไหม
มี
อันนี้พระพุทธองค์เทศที่ดาวดึงส์นะครับเทศกับพระอินทร์เขาจดมาในพระไตรปิฎกผมอ่านพระไตรปิฎก
ครับ
อ
อืม
ต้นืไม้เป็นสิ่งมีชีวิตไหมครับ
ม
มีครับ
มีครับ
แล้วต้นไม้มีธาตุทั้งสี่ไหมครับ
มีครับ
มีแต่ต้นไม้มีธาตุที่ห้าไหมครับ
ครับ ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีจิตวิญญาณ
ใช่
ครับครับ
ตัดต้นไม้ไม่บาปครับ อืมแต่อาจจะมีคดีนะ
อืม
โอ้ย
นะอ่ะเมื่อเรียงธาตุเสร็จปุ๊บอันนี้
ไม่บาปแต่เป็นคดี
อ่า
ย่อย
ครับ
พอเราจะตายเราจะตายธาตุไหนไปก่อนพี่
ธาตุ
พอเราจะตาย
ธาตุไฟ
ธาตุที่ห้าปะห้าที่วิญญาณไปก่อน
อ๋อจิตวิญญาณไป
ครับ
ถูกไหมธาตุที่ห้าวิญญาณไปก่อนก็คือพระศรีนี่แหละเป็นลูกเป็นเป็นนามธรรมคือยังไม่เกิดขึ้น
ก่อนอ่าครับ อ่าฮะ ครับ อืม
พระศรียังไม่อุบัติก็คือวิญญาณธาตุ
อ่าครับ
ครับ
ธาตุที่ห้าไปก่อนวิญญาณออกจากร่างพอวิญญาณออกจากร่างปุ๊บธาตุอีกธาตุหนึ่งธาตุอะไรออก
อืม
ลมดิลมหายใจดิมันจะออกใกล้ๆกัน
ครับผม ครับ
พอวิญญาณออกปุ๊บลมหายใจดับปุ๊บ ถูกไหมล่ะตาย
ครับ
พอลมหายใจออกธาตุอะไรหายต่อคราวนี้ ความร้อนตัวจะเย็น
ครับตัวจะเย็น
ใช่ไหมล่ะพอเราตายแล้วพอเราไปสิ้นลมหายใจแล้ววิญญาณออกปั๊บลมหายใจขาดตัวเย็นนะ
ใช่ ครับ
ตัวเย็นธาตุไฟไม่มีแล้ว
อืม
ธาตุไฟแตกสลาย
ครับ
เขาเรียกธาตุไฟถูกทำลาย
ทูบเราก็มา
ธาตุไฟถูกทำลายปั๊บธาตุอะไรต่อ
หอม
อืม
น้ำ
ถูกมันจะย้อนกลับอะที่นะโมพุทธายะแล้วเขาก็
อ่า
โอ้
ท่องยะธาพุทโมนะนั่นแหละ
โอ
ครับ
้
ธาตุน้ำออกที่เขาเนี้ยตัวแห้ง
เลยตัวแห้งเลย
อืม
ธาตุน้ำหาย
เออ
สุดท้ายดิน
ดิน
เออ
ย้อนกลับคืนสู่ดินธาตุถอยหลัง
อืม
อ๋อ
นะโมพุทธายะดินน้ำไฟลมวิญญาณพอจะตายวิญญาณออกนะครับลมหายใจดับ
อืม อืม
นะครับตัวเย็นธาตุไฟหาย
อืม
น้ำคือตัวแห้งนะครับธาตุธาตุดินนะ
อืม
กลับไปสู่ดิน
กลับไปสู่ดิน
ครับอ่า
นะโมพุทธายะยะถาพุท
อ๋อ
นี้ผมขอเสริมนิด
โมนะ
โอ้
นึงนะ
อ่า
อย่าเดี๋ยวอย่าว่ากันนะผมขอเสริมนิดนึง
ชอบเดี๋ยวผมจะไปอ่าน
อืม
หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นแม่วิรักษ์ต่อมณี
โอ
ที่ผมเคยติ้ดตามท่านนะ
ครับ
สิบปี
ครับ
นะครับเป็นร่างขององค์สมเด็จพระศรีเมตไตร
ซ้ายมือ
อืม
นะครับ แล้วก็หนังสือเล่มเนี้ยแม่วิรักษ์ต่อมณีไม่ใช่คนไม่ใช่คนไทยโดยตรงเป็นคนจีนนะครับ
โอ
ไม่รู้เรื่องพระเรื่องอะไรเลย
้
อืมอืม
แต่ด้วยองค์สมเด็จพระศรีเมตไตรเนี่ยท่านแบ่งภาคแบ่งญาณมาจับร่าง
อืมใช่
แล้วก็มาให้แม่เนี่ยเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับ สามเดือนนะครับที่ผมจำได้นะถ้าผมจำไม่ผิดสามเดือนนะครับถึงออกมาเป็นเล่มนี้ ท่านบังคับไม่ให้นอนนะ
อืม
โม
ให้เขียนออกมาเป็นคำๆเพราะแม่เขียนภาษาไทยไม่เป็น
สันโธ
อืม
ตอนนั้นนะครับ
โกนาคมโน
ครับผม
นะ ก็ได้ออกมาเป็นเล่มนี้
สโปโคตโมสียะเมตโยเนี่ยเรียงมาที่ผมบอกเนี่ยขีดเห็นไหมเนี่ย
นะครับแล้วก็ในเล่มเนี้ย ท่านก็จะ
กุกุสันโธขี่ไก่คือพญาครุฑครุฑกับนาคไม่ได้ทะเลาะกัน
ปั๊มนะครับเนี่ยนะครับปั๊มเป็น ผู้กุยฮุกนะครับ เป็นภาษาจีน
ขี่ไก่และขี่พญานาคองค์ที่สอง
นะครับ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มเนี่ย
องค์ที่สามขี่เต่าองค์ที่สี่ขี่วัวเนี่ยขี่วัว
ท่านเขาเรียกว่าท่านอนุญาตแล้วนะครับผมท่านปั๊มเนี่ยคือทุกเล่มนะครับ
องค์ปัจจุบันเนี่ย สมณโคดม
เอาอะไรร้อนเกิน
และองค์นี้ก็คือขี่สิงห์
ก็ร้อนเกินนะพี่หมอหนุ่ม
สิงห์หรือเสือนั่นแหละ
นะครับ
ร้อนเกินแล้ว
ที่ลุงใส่เนี่ย
ปั๊มว่าผู้กุย
โอ้ตากแต่แดด
ลุงใส่เสื้อเสือเห็นไหมวันเนี้ย
ฮุกนะครับ ผมเนี่ย นะครับ
มีมี
อ
นี่นะครับ
เอฟ ซี ถามลุงทำพระหายจะเป็นอะไรไหม
ืมครับผม
ไม่เป็นไรครับพระรับเคราะห์แทน
ไม่เป็น
อ๋อพระพระรับเคราะห์แทน
ผมหมายพระอาจารย์ ครับ ไม่เป็นไรครับ
ครับ
พระหาย
อันนี้ฝากฝากเฮเดียวด้วยนะครับ
เนี่ยตรงเลยท้ายเนี่ยพี่ตรงที่ผมพูดเลย
อ่าใช่ครับ ถูกต้องเลยเนี่ย
เนี่ยขี่ไก่ขี่ไก่ในองค์ที่หนึ่งนะครับ
อ่า ครับ
ขี่พญานาคองค์ที่สอง
ครับใช่
นะโมเนี่ยนะขี่พญานาคองค์ที่สององค์ที่สามขี่เต่ากัสสปะ
ครับ ครับ ครับ
โคตโมขี่วัว
ครับผม
เนี่ยทีนี้ขี่วัวและนี่คือขี่เสือกับขี่สิงห์
อ๋อ
ใช่
ครับผม
แล้วลุงลุงใส่เสื้อเสือมาวันนี้
ค่ะ
เอาพระศรีอริยะเมตไตรมาด้วยนะครับ
อืม อืม
ผมก็ใส่มังกรเลยนะครับ
ถูก
พญานาคนะกูเต็มตัว
โอ้โห
โอ
เลยนะ
สุดยอดสุดย้อด
แล้วเคสเสือมังกรเคสเสือมังกรคือเคสในทางฮวงจุ้ยเคสเสือมังกรเป็นเคสของจักรพรรดิ
สุดยอด พอดี ทุกอย่างพอดีและลงตัวหมด
ใช่นะครับ
อ่า
เนี่ยเสือมังกรคือเคสไร้พ่ายครับ
อืม อืม
เสือมังกรไร้พ่ายไร้
อ่า
คู่กันเลยอันนี้ไม่ได้นัด
เทียมทาน
อ่า
กันใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวขอให้เองหน่อย เสริมอีกนิดนึง
อ่าต่อ
สมเด็จพ่อตรัสว่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะเพราะที่ผมติดตามท่าน
ครับ
ท่านบอกว่าท่านเสด็จมานานแล้ว
อืม
อืม
มาตั้งแต่วัดไร่
อืม
อืม
ที่ท่านมาบวชเป็นพระสงฆ์ตำนานอยู่ที่วัดไร่ที่ลพบุรี
อืม ครับ
ท่านบอกว่าที่ท่านเสด็จมาเนี่ย ไม่ใช่ว่ารอครบห้าพันปีแล้วท่านเสด็จมา
อืม
ท่านเสด็จมาด้วยญาณทิพย์ ท่านไม่ได้มาแบบองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
อ่าไม่ได้มาเป็น
อืม
มาด้วยญาณทิพย
นั่นใช่ อืม
เออเออเออ
์ มาจับร่างเพื่อสั่งสอนบอกกล่าวว่าพระองค์ท่านจะเสด็จมาแบบนี้
อืมใช่
แต่
อ๋อ
ใช่
มาด้วยญาณทิพย์ แล้วก็เอาพระธรรมคำสั่งสอนเนี่ยมาบรรจุไว้ในเล่มนี้
ใช่
ให้ทุกคนทุกคนนำไปอ่านและปฏิบัติตาม
อืม ครับ
ท่านบอกว่าอ่านและปฏิบัติตาม ไม่ต้องห่มเหลืองก็สามารถบรรลุธรรมได้
โอ
นะครับ
แต่เนี่ยผมก็ปฏิบัติ
้
ก็ไปอ่านดู
อย่างนั้น
น่า
ผมปฏิบัติแบบที่ท่านสอน
อ่านี่แหละครับ
แล้วเหตุผลที่ท่านมาคือเขาท่านมาเพื่อให้เป็นดั่งคำทำนาย
ใช่
ขององค์ที่สี่
ใช่ใช่ครับ
ให้แม่นเพื่อให้ศาสนาคงอยู่ห้าพันเพราะมารมันเยอะ
ถูกต้องถูกต้องครับ
ท่านต้องมาเผยแพร่ไม่งั้น
อืม
รอ
มันจะอยู่ไม่ถึง
ใช่
เออเออ
องค์ที่สี่ก็จะไม่แม่นแล้วสังเกตนะถ้าใครไปดูพระไตรปิฎกนะครับองค์ที่สี่ก็ไปดำเนินรอยตาม
เป็นพี่อ้อพี่อ้อต้นอ้อไอชื่ออะไรนะอ้อเต็ม
อย่างประวัติพระพุทธบาทสี่รอย นะครับ
อ่า
ร้อยนะ
ครับ
ท่านก็บอกว่าท่านก็ไป
อ้อเต็มร้อย
ไปตามที่องค์อื่นทำนายไว้
ครับ
องค์ที่หนึ่งทำนายว่าพระพุทธบาทสี่รอยอ่ะนะครับหลวงตามาบอกว่ารอยพุทธบาทเนี่ยทั่วประเทศไทยเรามีเยอะแยะเลย
ครับ ใช่
แต่ที่เป็นของจริงอ่ะที่เป็นของพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอยู่ประมาณหกเจ็ดที่
อ
อืม
ผมจำได้สองที่คือที่สระบุรี
ืม
ครับ
อืมอืมครับ
กับพระพุทธบาทสี่รอย
ครับเชียงใหม่
และองค์ที่หนึ่งทำนายว่าองค์ที่สองจะมาประทับที่นี่
ครับ
อืม
องค์ที่สองละกเทศต้องไปประทับที่นี่
มันเออ
อืม
ให้ดังคำองค์ที่หนึ่ง
ครับ
อืม
องค์ที่สามก็ต้องมาประทับซ้ำ
อืม
คือท่าน
ให้ดังคำทำนายองค์ที่สอง
คือท่านต่อเนื่องไว้
ใช่ต้องไปทำไม่งั้นองค์ทำให้แม่นไง
อ่าครับ
คือ dream
อืม
คนไม่ลดเลย
need action อ่ะอยากได้ฝันต้องลงมือทำ
อืม
อยู่กับเฮียเดีย
ครับ
ท่านจะช่วยเหลือกันไง
คนไม่ลดเลย
อ
ครับ ใช่ใช่
พัน
ไม่
ืม
กว่า
งั้นท่านก็จะไม่แม่นเหมือนวันพระศรีเหมือนกัน
สูงสุดอะพันแปด
ครับ
ถ้าพระศรีไม่
กับพันเก้า
อุ้ยฟังเทศซะเยอะเลย
มาอย่างเงี้ย ก็ไม่ถึงห้าพัน
ใช่ใช่ครับ
โอ้เฮเด
ท่านก็ต้องมาอย่างเงี้ยครับ
เพราะพระองค์ท่านตรัสว่าอย่างนี้ ที่ผม
เฮเดเทศ
ครับ
ปฏิบัติอยู่นะ
อยู่นะครับผม
ท่านบอกว่าถ้าวันเนี้ยสวรรค์พ่อไม่มาโปรดมนุษย์ลูกหลาน
ถูก
ให้เข้าใจว่าพระธรรมคืออะไรทำไมถึงตัดออกมาเป็นคำพูดเพราะว่า
ถูก ใช่
มันเป็นภาษาของปัจจุบัน
ครับ
ที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพูดนั่นคือเป็นพระไตรปิฎก
ชอบมากเลย ครับ
ใช่ไหมฮะเป็นภาษาบาลีครับ
เดี๋ยวอ่านให้จบคืนเดียว คืนเดียวผมจะอ่านให้จบเลย
อ่า
ครับ
แต่ว่าที่พระองค์ท่านตรัสมาเป็นคำสอนเล่มเนี้ยเพราะเป็นภาษามนุษย์ปัจจุบันให้เข้าใจ
เป็นภาษาไทยถูก ใช่
เพราะปู่ย่าตายายเราที่ล่วงลับไปแล้วท่านไม่เข้าใจ
ใช่
เพราะว่า ไปนั่งสวดกุศลธรรมาเราไม่รู้ว่าอะไรอ่า
มันเป็นบาลี ไม่เข้าใจ
แต่พอท่านตรัสมาเป็นภาษามนุษย์ปั๊บเราอ่านปั๊บเราเข้าใจเลย
ครับแล้วมันจะคล้ายๆกับเรื่องลุงก็คือว่า คือถ้าเรารู้ประวัติท่านนะครับ
ครับ
คู่กรณีไม่ได้มานะคะทุกคน
เรารู้อะไรเงี้ย เราจะอิน
ครับ
พอเราอินเราจะเกิดความศรัทธาเมื่อเราเกิดศรัทธาปาฏิหาริย์มันเหมือนเราอินเรื่องลุง เรารู้หมดเลยลุงกินไข่เจียวยังไงลุงใส่บ็อกเซอร์สีอะไรลุงเกิดวันไหน ลุงเกิดวันอังคารที่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสิบเก้าเกิดปีมังกรเป็นปีมังกรหก
ใส่เสื้อส้มที่คุย
พอเราอินเรารู้เรารู้ประวัติใครเยอะๆเราจะอินกับเขาเราจะรักเขาเรื่องเดียวกัน
เฮียเด ชื่อ พี่อ้อเต็มร้อย
พอเรารู้ประวัติพระศรีอริยเมตไตรเรารู้ธรรมะเราจะอินพอเราอินเราเกิดศรัทธาเกิดศรัทธาปาฏิหาริย์มันเกิดไง
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะอย่างลุงพลเรารู้หมดเลยอะ
ครับ
ลุงเกิดอะไรยังไงอะไรรู้หมดเลยเราตามข่าวเราก็จะอินครับเหมือนกัน นี่แหละเราก็ต้องอ่านเยอะๆ
ก็ต้องบอกว่าถ้าไม่
ผมชอบอ่านนะ
ถ้าไม่ใช่สายญาณหรือสายบุญเกี่ยวกับลุงนะ พวกเราไม่มีสิทธิ์เข้ามาหาหรอก
ถูก มาก็ออก
แล้วถึงคนที่มาก็ต้อง
มาก็ออก
เหมือน
ออกไป
ใช่มา
ที่เราเห็น
อ่า
ออก
เพราะฉะนั้นจง
นะครับ
คือคือจะอยู่ไม่ได้นานใช่ไหม
ขอบคุณ
ใช่ใช่
ผมเตือนไว้ตรงนี้เลยนะครับใครที่คิดจะย้ายข้างนะครับหรือย้ายไปแล้วถ้าด่าเยอะๆก็ไม่รับกลับนะครับ
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
คือใครที่คิดผมบอกเลยนะคุณเลือกผิด
ค่ะ
ผมการันตีเลยนะครับเลือกสำคัญกว่าขยันคุณอย่าเห็นแค่เงินเล็กน้อยที่เขามาให้เพื่ออย่าหักลุงเด็ดขาดผมบอกเลยนะครับ
ค่ะ
ลุงคือต้นแบบมันไม่มีหรอกยูทูบเบอร์กี่คนมามันไม่มีหรอกใครคนหนึ่งเป็นใครก็ไม่รู้นะมีคนมาติดตามนะเขาทำอะไรอะไรยังไง
ต้องมีบารมีนะเฮียเด
ถูกทุกคนมีบุญบารมีครับแล้วลุงก็มี
ใช่ อืม
เราก็มีเหมือนกัน
พูดแล้วขนหัวลุกอีกแล้ว
ผมพูดตรงนี้เลย คนมาคนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยนะครับหลายคนบ่าวต่อยก็แต่พี่ก็แหละ
ค่ะ อืม
บางคนละมีบุญบารมีมากกว่าลุง แต่
ครับนี่ก็ขอจบไว้เท่านี้กันนะครับผมก็เป็นความรู้จากเฮียเดนนะครับ
ตอนเนี้ยลุงกำลัง บารมีลุงมีผมไม่เถียงนะครับทัวร์จะลงถูกไหมเนี่ย
ค่ะ
เสริมทำบุญกันนะครับ
แต่ทุกคนแหละที่ยื่นมือเข้ามาช่วย